มีคำว่า ท่านอาจารย์เคยกล่าวว่าเนี่ยเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เบิกบาน ว่า ยังไม่ใช่เหมือนกับว่ายังรู้ไม่ได้ จึงเบิกบานไม่ใช่ว่ายังรู้ไม่ได้แล้วพยายามจะไปรู้ให้
ระดับ คิดดูปัญญาระดับนั้นขั้นต้นยังไม่พอ ยังตามได้นิกันติเห็นไหมที่เราพูดกันก่อน
ครับครับ เพราะนั้น
แต่ถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดงเลยใครจะรู้
ไม่มีทางที่ใครจะรู้ได้เลยครับ
คิดดูปัญญาระดับ
เป็นพระ
เพราะปัญญา
นั้นขั้นต้น
มหากรุณา
ระดับนั้นน่ะ
ยังไม่พอโอ้โห กำลังสงบระดับนั้นน่ะยังตามได้นิกันติเห็นไหม
ถ้ากิเลส
อุปนิสยโคจระครับท่านอาจารย์ อาศัยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยฮะ อบรมจนมีกำลังพอที่จะอารักขาจิต
นั่นน่ะโอ้โห กำลังสงบระดับนั้นน่ะ
พูดถึงปัญญาในขั้นของพวกเราที่ได้รับการฟังธรรมเนี่ย
ยังตามได้นิกิเลสเห็นไหม
อุปนิสยโคจระครับท่านอาจารย์
คือความเข้าใจเนี่ยอารักขาจิต ไม่ให้เป็นไปในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยฮะเพราะว่ามีความเข้าใจเบื้องต้นระดับนี้
อาศัย ในเบื้องต้น อบรม จนมีกำลัง
กำลัง ฉะนั้นเหมือนขณะนี้เราอยู่ในโลก
พอ ที่จะ
นั่นน่ะ
ของระดับนี้
อารักขา จนมีกำลัง
กำลัง ฉะนั้นเหมือนขณะนี้เราอยู่ใน
พอ ที่จะ
นั่น
โลกของ
อารักขาจิต
น่ะโอ้โห
ละครเปรียบเสมือนละครหมายถึงว่าปัญญาใน
กำลังสงบระดับนั้นน่ะ
สิ่งที่
ยังตามได้นิกิเลส
ครอบครองเนี่ยพวกเราที่เคยได้ยินมาว่าเปรียบ
เป็นใครอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้มีบ้านมีช่องมาเยอะแยะ ลงมาจากเวทีเพื่อจะได้รู้มันไม่มีมันแค่คิด
เหมือนอยู่ในโลกของละครทั้งหมดพูดถึงปัญญาใน
กำลังสงบระดับนั้นน่ะ
สิ่งที่
ยังตามได้นิกิเลส
ครอบครองเนี่ยพวกเราที่เคยได้ยินมาว่ารวมทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหลายแหละ
เป็นใครอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้มีบ้านมีช่องมาเยอะเป็นตัวละครจิตเจตสิกนี่
เพราะใครเยอะแยะ
ตัวไหนจะออกมาล่ะ เลขอะไรล่ะ เหตุการณ์อะไรมาจากเวทีเพื่อจะได้รู้มันไม่มีมันแค่คิดนิดหน่อยหรือบทแรง
ลงมาจาก บทแค่ไหนล่ะ บท
เหมือนอยู่ในโลกของละครทั้งหมดพูดถึงปัญญาใน
หรืออะไรกำลังสงบระดับนั้นน่ะ
สิ่งที่
ยังตามได้นิกิเลส
ครอบครองเนี่ยพวกเราที่เคยได้ยินมาว่ารวมทั้งคนสัตว์
เป็นธรรมะ ที่เป็นสิ่งที่มีแล้วหมดจึงเหมือนละครว่า มันไม่ได้อยู่หรอกมันแค่ไปอยู่ตรงนั้นนิดเดียว ให้หลงไป ว่าเขานี่เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ
ครับ
นี่เป็นแหวนนั่นเป็นม้านั่นเป็นอะไรก็ว่ากันไป
กำลัง
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้ไงก็ว่าไปสิเป็นใคร
ครับ ผู้แสดงทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้น
รวมทั้งเราด้วย
ทั้งหมด
แล้วเราก็เล่นเป็นพระเอก
เมื่อเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกบางทีก็เป็นผู้ร้ายนะ เพราะฉะนั้นพระเอก
ได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นด้วยความจริงใจ
ใครเขียนบท
ว่าเป็นเราจริงเขาจริง
เห็นไหมฮะ ความไม่รู้ทั้งนั้นก็โลภะ
ความไม่รู้เขียนบทให้เล่นไป
ร้ายนะ
จนกว่าจะรู้
เพราะฉะนั้นก็เอก
ได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นด้วย
ไม่นานนะตัวนี้ก็ลงจากเวทีตาย ตายตายกันหมด
ละครที่
ความจริงใจ
ไอ้พล็อปทั้งหลายที่ประกอบ
ใคร
ว่า
ฉาก
เขียนบท
เป็นเราจริงเขา
ละคร
เห็นไหมฮะ
จริง
ความทางโลกทางโลภะ
เงินทอง ก็ ทิ้งหมด ความไม่รู้เขียนบทให้เล่น
เนี่ย ผมไตร่ตรองพยายามเข้าใจอย่างนั้นแต่มันไม่ได้อะอาจารย์
แน่นอนเพราะร้ายนะจริงมันคิดเพราะฉะนั้นก็เอกตัวคิดไม่นานนะตัวนี้ก็ลงจากเวทีตาย
ครับจนกว่าจะรู้ ได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นได้ฟังบ้างแล้วมันก็ไม่วายที่จะเล่นด้วย
ตายตายกันหมดความลึก
ละคร
ความจริงใจ
ซึ้งค่ะกว่าจะค่อยๆคืบไป แค่แตะนี่มันจะหลุดไหมเนี่ยของที่มันทั้งเหนียวทั้งหนา คืบไป แค่แตะนี่มันจะหลุดไหมเนี่ยของที่มันทั้งเหนียวทั้งหนาทั้ง